สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อจ้า
มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล Channel สิพาพี่พาน้องมากิน
ต้มตีนงัวเด้อจ้าพี่น้อง ใส่กับ แจ่วขม แจ่วขม
ตีนงัวนี่ตีนใหญ่ๆเลยแม่นบ่น้องวุ้น
แม่นจ้ะมื้อนี้มายามเช้าเด้อจ้าก็เลยหน้าบ่ส่วงจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าหากะตื่น ลงมือเลย
เขากิน หนังมันบ่
บ่รู้กินบ่เป็นคือกัน เป็นไง
อืมแซ่บอยู่
ใส่กับแจ่วขมๆเข้ากันอำลำ อืม แล้วเบอร์บ่ได้มานำเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ
ระเบ้อไปไส
เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นว่า จริงๆน้องวุ่นนี่กับเอื้อยวายนี่ก็บ่ได้ตื่นสายเด้อพี่น้องตื่นตี 4ตี 5เลยได้
อื้อฮือ
ตอนนี้ก็มายามเช้าประมาณ6 โมงแล้วพี่น้องเราเพิ่นซื้ออาหารแล้ว
บางอย่างนี่มันตกเว้ย
อันนี้บ่ได้ตั๋วเด้อพี่น้อง เรื่องจริงที่น้องวุ่นเว้ามานี่ พ่อดำกับแม่นกก็ยังญ้องว่าป๊าดมื้อนี้คือตื่นเช้าแท้
ตื่นมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วย
แม่นบ่
อืม
พ่อแม่ต้องภูมิใจ
มื้อใดไปโรงเรียนก็ตื่นตี 3ตี 4
พี่น้องแบบย้านแต่งตัวบ่ทันเด้เนาะ เอ๊ะฮ้อน บ่บอกดอกว่าตื่นมาแล้วก็นอนต่อ
อันนี้คือเอ็นมัน
เอาจริงมาว่ามันจะกินอะไร
ขนาดกินบ่เป็น ถ้ากินเป็นมันสิส่ำใดวะ
เนาะ มันก็น่าสิเห็นแล้วก็กลืน
บ่หยำอะ
หึ
รสชาติเป็นแนวใดหนังงัว
ตีนงัว
ตีนงัว
แซ่บอยู่เดะล่ะ เบื่อแล้วอะตีนงัว
อะไรเหรอ
อยากกินตีนอันอื่นแทน
ตีนหยัง ตีนคน
หึ ตีนหมู แซ่บได้ บ่ค่อยได้กิน มันแพง
เบื่อแล้วตีนหมู
เรากินตีนเนี่ย
อยากกินตีนปลาฉลาม
มีนำเหรอ
ก็อยากไง
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่จ้ะ อืม เอ็นมันเหรอ
หึ
อิหยังล่ะ
เนื้อ
ตีน กะเอ็นมัน น้องวุ้นอยากหุ่นดีบ่
บ่
เป็นหยัง
ทำไม
ถ้าน้องวุ้นอยากหุ่นดีน้องวุ้นต้องกินเนื้อสัตว์เยอะๆ เหมือนสิงโต สิงโตก็ยังกินวัว กินเนื้อสัตว์ ถ้าอยากอ้วนให้กินผัก ฮิปโปอะ มันกินผัก
ฮิปโปมันกินผลไม้
ก็นั่นแหละ
ผลไม้กับผักมันบ่คือกัน เอื้อว่าผัก กับผลไม้อันใดมีอันนี้หลายกว่ากัน ประโยชน์
มีทั้งสองจ้ะ
อันใดหลาย อืม
ผักหยังล่ะ
ฝีมือไผมื้อนี้
ฝีมือเอื้อยเอง
ฮะ
แม่นแล้ว
ต้มจักวินาที
ต้มประมาณ 24 ชั่วโมงจ้ะ
หรอ
แม่น
คือใช้เวลาต้มนานแท้
มันสิได้เปื่อย น้องวุ้นยังบ่อิ่มเหรอ น้องวุ้นยังบ่อิ่มอ่ะ
อิ่มแล้วจ้ะ
จ้ะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแน่
มื้อนี้บ่มีระเบิดเนาะก็เลยบ่ได้มีคนขอบคุณ
ก็ขอบคุณแม่
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องวุ้นเอื้อวายนำเด้อจ้า
จ้าสำหรับพี่น้องคนใดที่อยากให้น้องวุ้นน้องวายกินหยังก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ้าอย่างเช่น
หมูกระทะ
ชาบู
บ่กินชาบูบ่แซ่บ
กุ้งเผากุ้งกุ้งเผา
บ่เบื่อแล้ว
กินกุ้ง
บ่
กุ้ง
บ่เด้อพี่น้องกุ้งนะที่ไล่กินแล้วเนาะบ่ความบ่แซ่บกะดอก
กุ้งนะแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเป็นอาหารทะเลเลย
น้องวุ้นแพ้ทะเล
ก็บ่ต้องกินไง
บ่เออว่าสิมากินเดียวบ่เอาแม่
กินกับน้องกัน
เนาะพี่น้องเนาะโหวตเลยโหวตกุ้งกุ้งกุ้งก็คือเอาไว้กินคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ